สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ชมช่องนางน้อยชาแนลด้วยค่ะมื้อนี้ครัวนางน้อยสิเห็ด กันนี้กำลังต้มค่ะพี่น้อง สิป่นปลาดุกค่ะมื้อนี้ ปลากินปลาแดกนี่หอมนะคุณอ้นเพิ่นสิเห็ดเด้อค่ะมื้อนี้ ป่นปลาดุกค่ะ กำลังต้มอยู่ค่ะนึ่งข้าวพร้อม แล้วก็ผักกินเฮาเด้อค่ะนี่ ผักขะเมกอันนี้อยู่ในต้น มะถั่วพูค่ะ แล้วก็มะเขือ ผักขะเมกก็งามอยู่ค่ะ กำลังต้ม ต้มหน่อไม้นำเดี๋ยวกำลังสิลงไปอันนั้นหน่อไม้ยายกำลังต้มหน่อไม้ต้มปลาดุกก่อนค่ะผักกินเท่ากระลายย่างอันนี้ต้มหน่อไม้อยู่ค่ะพี่น้องสิกินกับป่นปลา มื้อนี้ ป่นแบบบ้านๆเท่านี้แหละค่ะ ต้มหน่อไม้ ต้มเองเลยหน่อไม้ก็มาจากกอแล้วก็ต้มเลยค่ะ อันนี้กำลังใส่ข้าวด้วยค่ะเด้อน้องเคยบ้านนี่ <laughs> เฮ็ดทุกอย่างเลยค่ะคุณอ้นนี่
ครับ
เป็นทุกอย่างให้เธอ
ครับ
ใส่ข้าวเฮ็ดหมดตัดหญ้าตั้งแต่เช้าจะแม่นดุขยัน
ครับ
เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นตายให้เอากระดูกหาต้มไว้เด้อเพิ่นว่าเอาไว้เป็น ที่ระลึกเนาะอ้นเนาะ
ครับ
ดุอันดุมันขยันปานนี้
เสียใจเด้อครับ ผมมีเมียแล้ว
อืม <laughs> เพิ่นบอกว่าเสียใจเด้อเพิ่นมีเมียแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> มื้อนี้เพิ่นสิป่นปลาดุกค่ะมื้อนี้ใส่ข้าวก่อนก่อนอื่น
บ้านก่อนเด้อนี่เข้าอันนี้เข้ามาเอากินเอาแยกกันก่อนครับ
เออ อันนี้เข้า เออเพิ่นแยกข้าวได้แต่แม่นนางน้อยใส่นี่ปนกันเลอะ
เนี่ย
บ่ได้อันนั้น อันนี้เพิ่นกำลังจ้ามหมักพริกเด้อค่ะบ้านนางน้อยเอิ้นจ้ามหมักพริกเขาเอิ้นเสียบพริกบ่พริกเสียบเสียบพริกเนาะอ้นเนาะ <laughs> ว้าวภาษาย่อภาษาไทยปน พริกสดแพงแพงเด้อพี่น้องพริกโลละสองร้อยโอ้ย โพดโพแพงกันยังซื้อกินคือเก่าใส่กระเทียมเพิ่นใส่กระเทียมพร้อมค่ะพริกกับกระเทียมจะไปอบ
ครับ ครับ บ่ได้อบครับทิ้งใส่เตาออกก็ได้ครับ
ไปจี้เนาะ ไปจี้ในใต้เตาอืม เอาเลยเด้อค่ะเด้อบานนี่ พริกจี้ลงแล้วกระเทียมเพิ่นใส่เกลือน้อยหนึ่งสูตรเพิ่นอันนี้ปลาดุกพี่น้องโอ้ยต้มแล้วอุ้ยลุยอยู่ หอมเพิ่นก็ซอยไว้แล้ว
ครับ
เสียงต่ำเพิ่นดูเสียดายแต่เพิ่นมีเมียแล้วหั่นล่ะ
ครับ
เป็นทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือรบ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อันนั้นกับพนักงานล้างจานให้ค่ะน้องสาวล่า อันนี้กำลัง เอาอัน เอาก้างเอาอย่างออกด้วยค่ะเอาแต่เนื้อมันด้วยค่ะ
ครับ
โอ้บางคน เอ้ยเห็นค่ะเขาตำลงทั้งก้างเลยก็มีแหละ
ครับ อันนี้มัน
อะปลาดุก ใหญ่เนาะนี่
ครับ ผู้เฒ่าหลายครับยันบ่เห็นกลาง
<laughs> จักเสีย ตาไฟตามันเลยเด้อค่ะวันนี้ <laughs> อาจักเสียดีบุดีแล้วค่ะกลาง
เต็มที่ครับเต็มที่ครับ
เต็มที่แล้ว
นั่นจะ น่าจะได้อยู่ครับเอาเต็มที่
ลงเลยนะคะบัดนี้ ตำละค่ะบัดนี้
ถามครับ
ป่นหรือแจ่วบ้านนางน้อยเอ้ยนี่
ครับ
อันนี้คือป่นน้ำเด้อค่ะเพื่อสิใส่น้ำพออเจาะ ส่วนถ้าปลาแดกแซ่บนี่โอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยขาดบ่ได้คือผงชูรสหั่นล่ะ
แม่นครับ
<laughs>
ตัวชูโรงให้มันรสชาติมันอร่อยขึ้นครับ
ตัวชูโรงเลยค่ะ หอมค่ะหอมลงมาแล้ว พวกนี้ก็อยากบินบินนะเด้อค่ะใส่งานดุ
ครับ
น้ำปลานิดนึงค่ะ เดี๋ยวตามมาด้วยผงชูรสค่ะอูมามิของเฮา
ผมใส่ซ้อนนึงนะครับ
ใส่โซนทั้ง <laughs> โพดโพด
มาแล้วครับสำนี้เอ้ย
เออเอาสำนั้นละค่ะพอดีงามค่ะ
มันก็โพูดพูครับ
พอดีสวยงามค่ะพี่น้องโอ้หอมน้ำปลาแดกขนาดเลยค่ะ มาได้ค่ะมื้อนี้มากินป่นกินแจ่วน้ำเดียว แล้วล่ะค่ะในขั้นตอนง่ายๆพักหลายๆ เอาไม้กำลังต้มอยู่ค่ะ
เดี๋ยวน้ำอีกจังหน่อยครับแป๊บนึง
เอาน้ำเพิ่มอีกจังหน่อยบ้าง
นะครับ
มันจะแข็งโพด
ครับ จำสามคำพอจะนำโยก นำมันว่างลง
หายไปนานพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิเจ้าขนาดละ ด้วยภารกิจงานปัญหาสุขภาพแล้วเหรอได้นี่ มาได้ค่ะเด้อมากินมาแซ่บน้ำเดียวมื้อนี้บ่ได้นั่นดอกค่ะข้าวเหนียวก็หนึ่งละสองติ๊บ เออเวลาเพิ่นกินห้าโมง
ครับ
มาแซ่บน้ำเดียวเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ป่นปลาดุกค่ะ
เตรียมไว้ครับเห็ดไว้ สุดไว้ตะเวน
แซ่บพักกินหลายๆเฮา
อ่า
อ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปันี้พอแค่นี้ค่ะ
คร บ ครับ
อ่าสวัสดีค่ะคันทำค่ะ
สวัสดีคร บ